วันนี้นะครับจะพามาดูตัวอย่างรถไซส์ตามความต้องการของลูกค้านะครับ นี่คือเก๋งไซส์ใหญ่เน้นนะครับ ความหรูหรา เน้นความโอ่โถงรถผู้บริหาร รถใหม่พวกนี้เนี่ย2 ล้านนะครับ ประมาณนี้เลย 2 ล้านบวกลบนะครับสำหรับรถญี่ปุ่นเนาะมือ2เนี่ยราคาเริ่มต้นกันตั้งแต่ 2 0 0 0 0 3 0 0 0 4 0 0 0 5 0 0 0 6 0 0 0นะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ซึ่งเป็นรถที่น่าใช้มากสำหรับรถมือ2กระบะเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ มันเป็นรถเอาไว้ใช้งานนะครับ เราจะเน้นความยาวของการบรรจุของหรือว่าบรรทุกของนะ ผมอินดี้ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูตัวอย่างรถเก๋งนะครับ ไซส์ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ที่มองหารถแล้วไม่รู้ว่าจะเอาประมาณไหนยังไง ผมจะเริ่มต้นนะครับจากรถเก๋งนะครับคันที่มันเล็กที่สุดนะฮะส่วนใหญ่คันเล็กเนี่ยมันจะเป็นรถเก๋งอีโคคาร์แล้วก็เป็น 5 ประตู มันจะเล็กสุดนะครับเรามาลองดูนะครับ ตัวถังมันก็ประมาณนี้นะครับ มาดูได้เลยเดินเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าตัวถังเนี่ยมันจะได้ห้องโดยสารนะครับ ประมาณนี้นะแต่ว่าท้ายมันจะสั้น นะลองดูท้ายมันจะสั้นนะครับ ท้ายมันสั้นเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อยากได้รถคันเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็หาที่จอดง่ายดูแลง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยคือตัวเริ่มต้นนะครับ ลักษณะประเภทนี้เขาเรียกรถแฮชแบ็กหรือเก๋ง5ประตูนะครับใครที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กคันเล็กที่สุด หรือว่าตัวเล็กๆเนี่ยเริ่มต้นหารถเก๋ง5ประตูคันเล็กแบบนี้ได้ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นเก๋งแบบ4ประตูเดี๋ยวผมจะพาไปดูเก๋ง4ประตูซีดานกันสำหรับใครนะครับที่กำลังหาเก๋งเนาะและคันเล็กอีโคคาร์นะครับที่มันขนาดไม่ใหญ่มาก สังเกตอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นกว่า 5 ประตูเมื่อกี้นี้ก็เรียกว่า 4 ประตูซีดานนะครับก็เป็นเก๋งเล็กนะเหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่เน้นความประหยัดนะครับ เน้นขับขี่สะดวกปลอดภัยนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการจอดหรือว่าการใช้นะครับ ที่สำคัญนะครับรถพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับ จะประหยัดน้ำมันซีซีน้อย แต่พื้นที่ใช้สอยก็เป็นรถเก๋งนะครับ ไม่เล็กมากนะครับเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยพอประมาณเลยนะครับ ดีกว่าตัวเมื่อกี้นี้ที่เป็น 5 ประตูนะครับรถเก๋ง5 ประตูคืออะไรพวกนี้ก็คือเขาจะได้พื้นนะครับ เก็บของหรือพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อเสียของเขาก็อาจจะเป็นเรื่องของการพับเบาะเนาะไม่สามารถพับเบาะได้ ถ้าเป็นซีดาน 4 ประตูสิ่งที่เขาจะได้ก็คือเขาจะมีพื้นที่ห้องโดยสารกับห้องสัมภาระแยกออกจากกันนะครับ เคยไหมครับ ซื้อทุเรียน ซื้อของอะไรก็ตามที่มีกลิ่นนะครับปลาหมึกอย่างเงี้ยเราไว้ข้างหลังกลิ่นจะไม่เข้าห้องข้างในนะสำหรับใครที่หาเก๋งเล็กก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเก๋งไซส์ใหญ่เน้นนะครับ ความหรูหรา เน้นความโอ่โถงรถผู้บริหารนะครับ เน้นคนนั่งข้างหลังนะครับ พอๆกับเน้นคนนั่งข้างหน้า เน้นคนนั่งข้างหลังคืออะไรคนนั่งข้างหลังต้องสบายนะครับ มีคนขับรถให้ได้ยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีขับเองก็ต้องนั่งสบายฟังก์ชัน ความสะดวกสบายต้องมาจัดเต็มนะครับ หลักๆคือพื้นที่นะ จะต้องกว้างนะครับ และก็ต้องยาวนะครับมาดูนะครับ มันก็จะได้ตัวถังที่ยาวอย่างนี้เลย ไม่ว่าจะขนของก็ขนได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ขนของก็จะขนได้เยอะกว่ารถเก๋งนะไซส์กลางหรือว่าไซส์ เล็กนะครับนี่ นะ มาดูเรื่องของความหรูหรานะครับ ความสะดวกสบายเห็นไหม ส่วนใหญ่ก็จะมีแอร์หลังให้นะครับ มีเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนคนข้างหน้า หรือว่าอะไรพวกนี้ให้เป็นฟังก์ชันนะครับ เน้นคนข้างหลังนะครับ มากกว่านะครับ มากกว่าคนข้างหน้านะครับนะเพราะฉะนั้นรถพวกนี้เป็นรถเขาเรียกว่าสุดยอดรถเก๋งแล้วเน้นความนิ่มนวลนะครับ นั่งสบายนะครับ ถ้า ต้องการความสะดวกสบายเนี่ยรถพวกนี้เป็นรถที่สุดแล้ว นะครับนี่คันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่เหมือนกันนะฮะสังเกตจะมีฟังก์ชันทุกอย่างเนาะหรูหรานะครับ ดูดี สมฐานะนะครับ รถใหม่พวกนี้เนี่ย2 ล้านนะครับ ประมาณนี้เลย 2 ล้านบวกลบนะครับสำหรับรถญี่ปุ่นเนาะมือ2เนี่ยราคาเริ่มต้นกันตั้งแต่ 200,000 300,000 400,000 500,000 600,000นะครับ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ซึ่งเป็นรถที่น่าใช้มากสำหรับรถมือ2เพราะอะไร เพราะว่าเราเนี่ยสามารถเล่นรถคันใหญ่นะครับ ในราคาของรถคันเล็กของรถใหม่ได้เลยนะครับ แถมสมรรถนะการขับขี่การใช้งานยังคงเหมือนรถ ไซส์ใหญ่ปกติทั่วไป นะครับ สิ่งที่เราต้องดูแลรักษาหรืออะไรเนี่ยมันจะต้องดูแลแบบรถไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับข้อเสียมีแค่นี้เองนะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเพราะว่าใช้แล้วอยู่ยาวได้เลยนะครับ ใช้ยาวๆได้เลย ต่อไปนะครับจะเป็นเก๋งไซส์กลางเนาะไซส์กลางเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เขาเรียกเก๋งไซส์กลางนะครับ ไซส์กลางก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยตั้งแต่ 1,500 ซีซีถึงประมาณ 2,000 ซีซีเนาะ ถามสังเกตง่ายๆครับใหญ่ดูยังไงก็มันจะกว้างนะครับ กว้างกว่านะครับ แล้วก็ยาวกว่า นะครับ ห้องโดยสารก็จะใหญ่กว่านะครับ สำหรับคนที่กำลังหานะครับรถนะใช้อเนกประสงค์หน่อยนะครับ หมายความว่านั่งกันหลายคนก็ได้ ขับในเมืองก็ได้ขับต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ก็ไว้ง่ายชื่อมันก็บอกอยู่แล้วกลาง คือได้ทั้งหมด ไม่ซีเรียสไม่ต้องใหญ่มาก ไม่ต้องเล็กมาก ได้หมดไปได้ทุกสถานการณ์ใช้ได้โดยทั่วไป ก็เป็นเก๋งกลางนะครับ อย่างคันนี้ก็เป็นเก๋งกลาง เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆนะครับ เก๋งกลางก็จะมี 5 ประตูด้วยนะ เป็นเก๋งกลางขนาด 5 ประตู เดี๋ยวพาดู เขาเรียกว่าเก๋งไซส์กลางแฮชแบ็ก5ประตู ขนาดรถเนี่ยใหญ่เท่ากับตัวซีดานนะครับ แต่ว่าสามารถเปิดท้าย นะครับ พับเบาะ แล้วก็วางของได้นะครับเป็นที่นิยมมากนะสำหรับวัยรุ่นหรือว่าวัยที่ทำงานนะครับที่กำลังมองหารถเก๋งอเนกประสงค์คันหนึ่งนะครับนะที่ใช้งานได้เกือบตอบโจทย์ครบทุกอย่างนะครับอาจจะต่างกับรถ SUV นะครับที่คุ้นชินกันก็คือ ความสูงนะครับถ้าเป็น SUV หรือว่ารถที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพร้อมลุยต่างจังหวัดเนาะอาจจะสูงกว่าพวกนี้นิดหน่อยแต่อันนี้ใช้ในเมืองหรือว่าใช้สำหรับคนที่ไม่ชอบการโคลงเคลงการขับขี่แบบรถเก๋งก็จะได้แบบนี้ พื้นความสูงจากพื้นจะไม่สูงมากการเกาะถนนการขับขี่ก็จะดีนะแต่บางคนนะครับอยากได้นะครับ เพื่อเอาไว้ใช้งานต่างจังหวัดนะผมพาดู นี่ เขาจะ มีการ ขยับนะครับจากเมื่อกี้นี้ เป็น ความสูงระดับ การขับขี่ยังคงเป็นรถเก๋งอยู่นะแต่ได้ความนุ่มนวลนะครับเวลาเจอลูกระนาดเวลาเจอทางขรุขระตามต่างจังหวัดนะครับถนนดิน ยางมะตอยอะไรพวกนี้เขาก็จะหาเป็นแบบนี้และความอเนกประสงค์มันก็จะมากกว่านะครับเช่นอาจจะมีพวกหลังคาซันรูฟ panoramic นะครับหรือแม้กระทั่งมีฟังก์ชันสำหรับ rack หลังคาพวกนี้เป็นต้นนะครับเอาไว้เดินทางไกลได้นะครับ อีกรถสไตล์หนึ่งที่คล้ายๆแบบนี้แต่เราไม่ค่อยหาเจอละหายากเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นรถสไตล์เดียวกันแต่ว่าไม่ใช่ทั้ง เก๋ง5ประตูและก็ไม่ใช่ทั้ง SUV อ่ะเราพามาดูกันจะเป็นทรงแบบนี้เลยเขาเหมือนรถเก๋งนะฮะแต่ว่าไม่ใช่รถเก๋งเขาเรียกว่ารถ station wagon หรือรถแวนเนาะทุกอย่างมีความเป็นเก๋งหมด ยกเว้นนะครับความยาวของด้านท้ายเนาะ จะมีท้าตัดลงไปอย่างนี้ ความยาวของรถเนี่ยจะยาวนะครับกว่ารถเก๋งทั่วไป นะครับแต่จะเตี้ยไม่สูงเหมือน กับรถ SUV เมื่อกี้นะครับมันจะเป็นวากอนแบบนี้ก็คือทรงแวนนั่นเองนะครับเราจะเห็นอยู่ในรถยุโรปเป็นหลักนะครับรถญี่ปุ่นนะจะไม่ค่อยมีทำนะครับหรือมีน้อยมากนะครับเหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่นะเก็บของยาวจากจุดนี้ถึงจุดนี้ นะครับยาวมากพับเบาะได้ใช้ของได้และไม่ได้ต้องการการสูงนะครับต้องการความต่ำของรถเพื่อขับขี่เหมือนรถเก๋งนะครับ พร้อมทั้งได้ความอเนกประสงค์นะ เหมือนกันกับ SUV คือมีแหลกล้างคาหรือว่ามีตัวที่ช่วยนะครับในการเดินทางไกลนะครับสำหรับคนที่ใช้ฟังก์ชันประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูพวกรถกระบะกัน มาดูในส่วนของกระบะกันบ้างนะครับ กระบะเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ มันเป็นรถเอาไว้ใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่เอาไว้ทำมาหากินเป็นหลัก เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราจะดูเราจะไม่ได้ดูด้านหน้านะครับ หรือว่าไม่ได้ดูอะไรเหมือนกับพวกรถเก๋งเนาะ เราจะมาดูส่วนนี้ครับ ส่วนที่เรียกว่าส่วนท้ายเนาะ เราจะเน้นความยาวของการบรรจุของหรือว่าบรรทุกของนะ ว่ายาวเท่าไหร่นะครับ มันจะเริ่มต้นจากรุ่นที่ยาวที่สุดเขาเรียกว่าช่วงยาวหรือว่าหัวเดียวช่วงยาวนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ สังเกตความยาวนะครับ จะนับจากตะขอนี่ก็ได้นะครับ นะ ถ้ามันมี 5 อันก็ยาว ถ้ามี 4 อันก็สั้นนะครับ อันเนี้ยคือกระบะที่ขนของได้ยาวที่สุดนะครับนะ แล้วก็สิ่งที่2นะครับในการที่ดูนะครับ นอกจากเรื่องของความยาวแล้วเนี่ย เขาจะดูเรื่องของการบรรทุกครับ ถ้าเราต้องการบรรทุกหนัก เราต้องไปดัดแปลงนะครับ เสริมแหนบนะครับ หรืออย่างคันนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องไปทำคือเปลี่ยนคอก โทษนะครับ ใส่ เพลาลอยนะครับเพลาลอยคืออะไรเพลาลอยคือการเปลี่ยนเพลาให้แข็งแรงและใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับน้ำหนักที่มากขึ้นจากปกติที่ออกแบบมา 1 ตัน 2 ตันเป็น 4 ตันถึง 5 ตันได้นะครับนะพวกนี้จะต้องมีการเซ็นวิศวะรับรองนะครับ แล้วแจ้งลงในขนส่งให้เรียบร้อยในเล่มอ่ะอย่างนี้คือกระบะหัวเดียวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกระบะที่นิยมมากที่สุดในไทยนะ เป็นกระบะแคปนะครับ แคปเนี่ยเราจะพามาดูเป็นยังไงนะครับ มาเลย กระบะแคปนะครับ ก็จะเป็นกระบะเหมือนคล้ายๆกันกับหัวเดียวนะครับ สังเกตนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือจะมีพื้นที่นะครับ ห้องโดยสารนะครับ เอาไว้เพิ่มเติมนิดหน่อย ถามว่าดียังไงก็ดีสำหรับการที่เราต้องการจะปรับเบาะเอนนอน หรือแม้กระทั่งมีขนของเล็กๆน้อยๆด้านในนะครับ หรือว่าของที่ต้องการการขนของนะครับ ซึ่งรุ่นใหม่ๆนะครับ กระบะเนี่ยแคปนะครับ สมัยก่อนจะยังเป็นเปิดไม่ได้เนาะต่อจากนี้เนี่ยรุ่นหลังๆเป็นแคปเปิดได้แล้ว ข้อดีของแคปเปิดได้คืออะไร การวางของหรือใส่ของเนี่ยสามารถเปิดได้2ฝั่งแล้วก็วางของเข้าไปได้เลยนะครับ เบาะตัวนี้ก็สามารถปรับเอนได้นะครับนี่ เวลาเราจะนอนพักหรืออะไรเนี่ยกระบะหัวเดียวไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือปรับเอนนอนถึงทำได้นะครับ นี่คือกระบะแคปเนาะ ใช้ได้เกือบจะเป็น4ประตูแล้วค่าภาษีค่าดูแลรักษาก็จะถูกกว่า4ประตูนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูต่อไปนะครับ กระบะอีกประเภทหนึ่งนะครับ เรียกกระบะ4ประตูเนาะมากระบะ4ประตูครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เนาะหน้าตาก็เหมือนกันคัสซีเดียวกันสิ่งที่มันต่างออกไปคือนี่ครับ การขนของเนาะหลายๆคนก็ไม่ได้สนใจนะครับ ว่าจะต้องขนของได้เยอะน้อย แต่ขอให้ขนของได้นะครับ แค่นี้ก็ขนของได้มากกว่ารถเก๋งแล้วนะครับนะ แต่ยังได้ความเป็นกระบะนะครับ เป็นการที่ดูแลง่ายอะไรถูกนะครับ ขับขี่หรือว่าการใช้งานเนี่ยแบบรถกระบะก็จริงแต่ว่าภายในห้องโดยสารเนาะเหมือนรถเก๋งเลย นะครับ ภายในเหมือนพวกรถ PPV หรือรถเก๋งหลาย ๆ รุ่นนะครับเนี่ย การใช้งานทั่วไปเนี่ยเหมือนเลยนะครับเนี่ยมาดูเลย นะครับ ใช้เหมือนรถเก๋งเลยนะครับไว้ง่ายกระบะ4ประตูนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้งานกันนะครับขนของไม่มากหรือว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องการขนของเท่าไหร่นะครับแต่มีโอกาสได้เดินทางหรือว่าใช้งานหนักเป็นประจำนะครับการนำรถเก๋งไปเดินทางตามต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางตามจุดทุรกันดารนะครับที่พื้นไม่ดีเนี่ยช่วงล่างจะเสียและพังง่ายพวกนี้ออกแบบมาเพื่อความทนทานนะครับใช้ ลืมนะครับช่วงลงช่วงล่างเนี่ยแข็งแรงนะครับบรรทุกหนักได้บรรทุกคนได้วิ่งได้ปกตินะครับหลายๆคนก็จะเอารถพวกนี้ครับไปใช้งานในชีวิตประจำวันแทนรถเก๋งนะครับเพราะว่าอาจจะเดินทางเยอะเดินทางต่างจังหวัดบ่อยนะครับรวมทั้งต้องโดยสารกันไปทีละ4คนเป็นประจำนะครับอยากให้ความสะดวกสบายเกิดขึ้นก็เป็นแบบนี้ นะครับต่อไปนะครับเป็นกระบะอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นทั้ง เราเรียกว่ากระบะตัวสูงเนาะกระบะตัวสูงเนี่ยจะต่างกับเมื่อกี้ที่เราพาไปดูก็คือกระบะตัวสูงเนี่ย จะมีการวางนะครับ นะช่วงล่างหรือคัสซีเนี่ยอยู่เหนือเพลานะครับ นะโดยมีแหนบเนี่ยครับวางอยู่หน้าเพลาเนาะ หมายความว่าไงตัวรถเนี่ยจะสูงล้อเนี่ยจะใหญ่ นะครับแล้วก็มีความสูงขึ้นมานะครับสังเกตได้นะครับนี่ มันจะสูงแบบนี้อ่ะมาดูตัวเตี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มันก็จะได้แบบนี้สูงแค่นี้ ถามว่าทำไมเราต้องมองหารถนะครับที่เป็นกระบะยกสูงนะครับกระบะยกสูงเนี่ยเหมาะกับใครเหมาะกับคนนะครับที่ต้องใช้ทางทุรกันดารนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ต้องการทัศนวิสัยในการขับขี่อยากมองเห็นได้ไกลๆอยากมองเดินทางแล้วเนี่ยมันไม่อึดอัดนะครับเวลาเราขับต่างจังหวัดเนี่ยการที่เราอยู่บนรถสูงเนี่ยเราจะมองเห็นทางได้ดีกว่านะครับรวมทั้งการสั่นสะเทือนนะครับในพื้นถนนหรือว่าขรุขระพื้นถนนเนี่ยรถสูงจะนิ่มนวลกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ว่าง่ายๆมันก็เหมือน SUV นะครับกับรถเก๋ง SUV มันเตี้ยเนาะการขับขี่โทษ SUV มันสูงเนาะการขับขี่เนี่ยมันก็สบายเวลาเดินทางไกลต่างจังหวัด นะครับแต่ถ้าเก๋งมันเตี้ยเนาะวิ่งในเมืองวิ่งอะไรนะเหมือนกันตัวนี้ก็วิ่งในเมืองวิ่งทางที่เป็นลาดยางหรือว่าเป็นทางปูนได้ดีแต่ถ้าบอกว่าไปวิ่งทางดินหรือว่าวิ่งทางขรุขระต่างจังหวัดแบบนี้ตัวสูงก็จะเหมาะกว่านะครับ การบรรทุกไม่แตกต่างกันนะครับตัวสูงตัวเตี้ยสามารถบรรทุกได้เลยนะครับเหมือนกันไม่แตกต่างนะครับการรับรองแต่ส่วนใหญ่นะครับคนที่เอาตัวสูงไปใช้งานเนี่ยเขาจะใช้งานแบบไม่ได้บรรทุกหนักมากนะครับเขาจะใช้บรรทุกทั่วไปนะครับนะจะไม่ได้หนักเหมือนกับพวกตัวเตี้ยเนาะ นะครับก็มีแบบ 4 ประตูนะครับ ตัวสูงนะมีแบบแคปนะครับ นี่แบบนี้เป็นแบบแคปเนาะ หัวเดียวยกสูงก็พอมีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในตัวขับเคลื่อน4ล้อเนาะ ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นตัวสูงอัตโนมัตินะครับเพราะว่ามันใช้ลุยทางทุรกันดารอยู่แล้วนะครับนะเพียงแต่ว่าพวกนี้มันจะมีเกียร์อยู่2แบบก็คือขับ2ขับ4นะครับถ้าใครต้องใช้ขับเคลื่อน4ล้อก็จำเป็นต้องซื้อ4ล้อแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆแค่ตัวสูงนะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานในทางทุรกันดารนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ไปต้องไปลุยโคลนลุยดินที่มันเป็นทางร่องลึกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงวันนี้นะครับเรื่องเก๋งกระบะนะครับก็น่าจะตอบโจทย์ให้กับคนที่หาเก๋งกระบะได้เลยนะครับขอบคุณครับ